คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดยวันทองคาร์เพอร์ฟูมฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันพุธเวลาทุ่มครึ่งเป็นต้นไป แล้วไปหลอนกันครับ อ่ะสายที่ 4 ป้าอัศนีนะฮะมาเป็นที่เรียบร้อยลุยกันต่อในค่ำคืนนี้ครับ สวัสดีครับป๋า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะช่วงนี้
เรื่อยๆ
เรื่อยๆก็จะว่ายังโอเคอยู่เนาะ
ก็อีก2 วันก็ต้องไปต่างประเทศแล้ว
ไปเที่ยวเหรอครับป๋า
4-5 วัน ไปเที่ยวด้วยแล้วก็ไปธุระนิดหน่อยด้วย
อ๋อได้เลย อวยพรล่วงหน้าเลยแล้วกันเดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับ
อ้าววันนี้ป๋ามากับเรื่อง เฮี้ยนจนต้องเหลียวทำเอาเสียวจนต้องหลอนนะครับ ก็เป็นเรื่องราวฝากเล่านะครับป๋าสนี
เป็นของลูกน้องที่บริษัทของผมนี่แหละได้ก็
ได้เลย
ครับ
ถูกถ่ายทอดมานะรับรองว่าต้องน่าสนใจแน่นอนป๋าหยิบมาเล่าในค่ำคืนนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วป๋าสนีฟ่องฟ้าครับสายที่4ในค่ำคืนนี้เชิญได้เลยครับ
คนที่เล่าเนี่ยเป็นพนักงานที่บริษัทก็ทำอยู่ที่สาทรเป็นเกี่ยวกับ ของผมนี่ที่ผมดูแลอยู่เกี่ยวกับเวชภัณฑ์
ครับ
ก็คือพวก ยาวัคซีน ยารักษาโรคบางตัวและอุปกรณ์การแพทย์ บางชิ้น
อาครับครับ
นะฮะ คนนี้เขามาสมัคร เขามาเป็นพนักงานค่อนข้างนานเหมือนกันนะแต่ จำได้ว่าหลังจากมีสึนามิภาคใต้ประมาณสัก3 เดือนได้3-4 เดือนแล้วก็มาในลักษณะผมยังค่อนข้างสั้นอยู่
อืม
เหมือนพิษฝึกใหม่อ่ะต้องเข้าใจนะ
อ๋อ อ๋อครับ
ผมก็จะประมาณสั้นๆคิ้วก็มันขึ้นอ่ะ
ครับ
ประมาณนั้นก็เป็นเด็กรุ่นหนุ่มตอนนั้นผมก็ไม่ได้อะไรสนิทพอดีเขาโยกหน้าที่แล้วเสร็จแล้วปุ๊บ มี เขาเรียกอะไรอ่ะฝ่ายบัญชีเขาแนะนำเขาบอกว่าเอามาขับรถก็ได้นะมาอยู่แผนกนี้เอามาขับรถอะไรอย่างเงี้ยผมบอกถ้าขับรถผมเนี่ยไม่ต้องเพราะว่าผมมี2 คนที่ใช้งานอยู่สลับไปบ้านคุณแม่ที่ปิ่นเกล้าทีนี้ ตัวเขาเนี่ยขับรถค่อนข้างดีแล้วก็ มีอยู่ที่นึงบางทีใช้เข้าไปข้างนอกอะไรเงี้ยก็เขาก็ขับให้อะไรไม่ค่อยเกี่ยงชื่อโชติ ได้เรียกโชติแล้วก็เขาจะมีเพื่อนซีเขาอีกคนที่ตามหลังมาเขาทำงานสักเดือนนึงแล้วเขาก็เอาเพื่อนคนนี้เข้ามาด้วยชื่อบอลชื่อตะบอล สองคนเนี่ยแล้วก็เขาเป็นเด็กใต้เป็นเด็กนครศรีธรรมราชคนหนึ่งตัวเขาว่าโชติเป็นเด็กนครแล้วก็คนชื่อบอลเป็นเด็กสุราษฎร์ซึ่งจะเป็นจังหวัดติดกัน ทีนี้ เขาก็เนี่ยเรามีเรื่องอันเนี้ยมาเล่าให้ฟังเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ตอนที่ผมคุมงานให้คุณแม่อยู่คุณแม่ก็จะมีพวกคอนโดพวกอะไรเงี้ยให้เช่าด้วยแล้วแกก็ขายด้วยตอนหลังอายุแกก็เยอะแล้วนะอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูแลเราก็ค่อนข้างหนักตอนหลังสุขภาพเราก็ไม่ค่อยจะ
ครับป๋า
ผมเป็นคนที่นอนดึกมากแล้วนอนไม่ค่อยหลับเนี่ยมันจะเป็นโรคที่เหมือนกับประจำตัวเป็นโรคประจำตัวเลยว่านอนไม่ค่อยหลับมันจะคือเป็นปกติไปเลยเราทานกาแฟเยอะด้วยตอนนี้ก็ หมอให้ลดลงอะไรเงี้ยเพราะปกติเมื่อก่อนผมนอนตี
อืม
4นะ
อื้อฮือ
แล้วก็ตื่นประมาณ8 โมงทุกวันผมจะนอนแค่วันละ4 ชั่วโมงนะมันจะรู้สึกตัวโดยอัตโนมัติไปเลย
ครับ
จน มันก็กลายเป็นฟังรายการดึกๆเหมือน รายการผีนี่โดยปริยายใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นลักษณะอย่างนั้นแล้วก็ฟังมา 2-3 รายการแล้วก็พอดีเคยฟังตอนสมัยคุณณัฐทำอยู่อะไรเงี้ยก็ฟังคนนู้นฟังคนนี้อะไรอยู่เรื่อยมา
ครับ ครับ
ทีนี้ผมจะถามเด็กเรื่อยอ่ะเพราะว่า แต่เขาเล่าตอนเขามาทำได้ประมาณเดือน2 เดือนเขาก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่าเกี่ยวกับตัวเขาเลยสองคนกับไอ้เจ้าบอลเนี่ยคือ เกี่ยวกับตัวเขาเลยมันเกี่ยวข้องกันทั้งสองคนแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ย ปกติมันเป็นเด็กรุ่นใหม่อ่ะมันตอนนี้ก็ประมาณสัก ผมว่าอายุยังไม่เท่าไหร่นะแต่ผมจำไม่ได้แน่นอนว่าเขาอายุเท่าไหร่
ครับ
พอเสร็จแล้วตอนที่เขาเล่าเนี่ยเขาเล่าบอกว่าตอนที่มีสึนามิเนี่ย เขาอะ เรียนจบ เรียกอะไรนะจบอาชีวะจบเขาเรียกปวสใช่ไหมปวสผมก็ไม่รู้ด้านอาชีวะแล้วเขาสองคนเนี่ยก็แยกกันเพราะเจ้าโชติเนี่ยเขามากรุงเทพ มาหาญาติแล้วก็เหมือนกับจะหางานอะไรอย่างเงี้ย ก็เขาก็บอกกับเพื่อนเขาบอกว่าถ้าหาไม่ได้ก็อาจจะขับแท็กซี่บอกว่าเจ้าบอลไอ้เจ้าบอลเขาก็ได้งานทางนู้นเหมือนกันเป็นงาน ผมจำไม่ได้ว่าเป็นงานอะไรเหมือนกับโรงแรมอะไรสักที่หนึ่งของจังหวัดสุราษฎร์ เสร็จ ไอ้เจ้าคนที่ชื่อโชตินี่ก็เลยเล่าให้ผมฟังบอกว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบว่าเจอโดยบังเอิญคือ เขามีหลวงน้าเขาซึ่งเป็นน้องของคุณแม่เขา แต่บวชจนได้เป็นเจ้าอาวาสวัดหนึ่งวัดดังเลยที่ภูเก็ต แต่แล้วพบว่าอยู่ที่นู่นตอนนี้ตอนมีสึนามิเนี่ยปรากฏว่ามันมีสมาคมหรือ มูลนิธิอะไรสักอย่างหนึ่งอะโทรขึ้นมาแล้วก็มาหาเจ้าบอลไอ้เจ้าบอลเนี่ยเขาก็โทรมาบอกว่าเฮ้ยเขาต้องการอาสาสมัครนะ คือ เขารู้กันอยู่แล้วคือเขาไม่ค่อยกลัวเรื่องอย่างนี้เขาบอกว่าเก็บ เขาเรียกอะไรเก็บศพผู้เสียชีวิตจากสึนามิอะ
อืม
คือพอมีปุ๊บเนี่ยพอหลังเย็นนั้นเขาก็โทรขึ้นมาเลยบอกให้ลงมาด่วนเลยแล้วก็แต่มีค่าแรงให้นะ คือมูลนิธินี้หรือสมาคมเนี้ยให้ค่าแรงก็คือเหมือนการกุศลด้วยคนละ500ต่อวัน
ครับ
คือหาไปเลยหาได้ทุกวันเก็บ แล้วก็ เรือเนี่ยเขาไม่เอาเรือของสมาคมเขาดันเอาเรือของหลวงน้าเขาที่เป็นเรือในวัดที่เป็นเรือพายอ่ะเป็นเรือพายแบบพายหัวท้ายอย่างเงี้ยมันก็ยาวประมาณสัก3
ครับ
เมตรได้นะหัวท้ายจะหลดอะไรเงี้ยเขาก็หาได้ทุกวันเลยก็เก็บ ศพอะเก็บขึ้นเรือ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 
ครับ
เสร็จจะมีอยู่วันพอวันที่3ปั๊บเนี่ยก็เย็นแล้วได้จนเย็นเขาเวลาเขามาส่งปั๊บเนี่ยเขาก็จะมีตู้คอนเทนเนอร์ที่เป็นตู้แบบเหมือนเขาเรียก ตู้ freeze อะนึกออกไหมตู้แช่เย็นเก็บรักษาศพนะพอศพมันตกน้ำมันก็คือมันจะนั่นเร็วมาก
อืม
พอ ไอ้เจ้าโชติเล่าให้ถึงตอนเนี้ยเขาก็เลยบอกว่า พอวันที่3เนี่ยจะกลับอยู่แล้วโอเพก็บอกว่าพอแล้วเหนื่อยยังเราวันเนี้ยโอ้เยอะแยะไปหมดเลยอะไรเงี้ยมันก็เริ่มมีกลิ่นแล้วนะเพราะว่าวันที่2ที่3เนี่ยมันก็มี สภาพอะไรต่ออะไรที่ไม่น่าดูแล้วเขาบอกกลับพอที่ เหมือนกับว่า ไอ้แสงตะวันเนี่ยมันเกือบจะตกดินอ่ะมันก็จะส่องมาทีนี้พอเขามองไปเนี่ยมองไปที่ ไม่ไกลจากเขามากประมาณ20กว่าเมตรเขาก็เห็นเลยแวบแวบแวบสะท้อนเข้าตาเขาบอกเอ้ยนั่นอะไรผู้โผล่ผู้โผล่แล้วก็เป็นลักษณะโค้งๆกลมๆแต่ใหญ่ เขาบอกเอ้ยเหมือนเสื้อเหมือนผ้าคนเลยลองพายไปดูอีกเที่ยวนึงนะเผื่อมีอะไรเพราะว่าอย่างนี้มันเป็นผ้าหรือเศษอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยกลับเถอะ แต่โชดก็พูดไงจะบอกว่าลองพายไปดูเขาก็ พายกันไปสองคนหัวท้ายพายไปดู ปรากฏว่าไปถึงปรากฏ คุณแบงค์
ครับ
มันเป็นศพผู้หญิง
อืม
เป็นศพผู้หญิงแล้วก็คือนอนหงายอ่ะคือหงายและไอ้ที่เห็นเป็นโค้งๆกลมๆปรากฏตรงท้องเขาใหญ่มาก
ครับ
คือตรงหน้าท้องเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนคนธรรมดาก็ไม่รู้แต่ตัวเขาไม่ได้อืดนะที่เขาเล่าให้ฟังอ่ะ
อืดอืดหรือเปล่า อ๋อ
มือแขนเล็กเข้าใจไหมถ้าอืดต้องเน่าหรือพองมันก็ต้องพองทั้งตัวหน้าเนอะแต่เนี่ยปรากฏท้องอ่ะมันใหญ่
ป๋าครับป๋าครับ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ครับ
background นี่เป็นเสียงอะไรครับ
อ๋อเขาลาก <laughs> ไอ้ที่บริษัทผมก็จะเก็บอยู่เก็บของ
อ๋อ
ดังมากเหรอ
ครับๆก็มันจะดังเป็นพักๆอะครับ ป๋า
พอเสร็จแล้วปุ๊บปรากฏว่า
ครับ
เขา พอเขาเห็นท้องใหญ่อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเฮ้ย เขาก็พูดไปกับเจ้าบอลบอกว่าเนี่ยมันเหมือนกับ เขาท้องหรือเปล่า
เออๆๆครับ
พูดอย่างนี้นะเขาก็ซิบเบาๆอ่ะเพราะมันจะมืดเลยเขาท้องหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมเอาศพสุดท้ายแล้วเอาขึ้นแล้วก็เดี๋ยวไปส่งให้ที่คนโทรคนฝั่งนู้นให้ที่มูลนิธิเขามารับต่อเลยเอารถอะไรมารับต่อเลยเขาจะมีรถปิกอัพมารับอีกทีจากหาดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็
เออ ครับ
พยายามจะพายเรือก็ไปหาปรากฏเหมือนคลื่นพยายามอ่ะแบบไม่เข้า ศพมันไม่เข้ามาสักทีพอพายไปอะไรเงี้ยมันศพมันก็เถิบออกไปอีกก็เถิบไปอีกเขาก็เลยโมโหบอกว่าโอ๊ยจะเก็บยากเงี้ยปล่อยเลยนะ
อืม
ไม่ไปกงไม่เก็บละพอพูดเท่านั้นเชื่อป่ะคลื่นซัดโคมมาถึงขอบเรือเลยศพ
อืม ครับ มาถึงที่เลยมาถึงที่เลย
จากที่ห่างๆอ่ะเขาก็ตกใจใช่
เออ
ตอนแรกเหลืออีกประมาณ 4-5 เมตรเนี่ยเขาก็รำคาญไงเขาบอกว่าจะมืดอยู่แล้วจะเก็บยากเก็บเย็นเงี้ยทิ้งแล้วนะไม่เอาไปพูดงั้นนะ มีคลื่นซัดเข้ามาเลยแล้วก็ไม่แรงนะโชติบอกไม่แรงศพนี่ชนมาที่นี่เลยที่ขอบเรือเลยอ่ะ แทบ จะเข้ามาในเรือเขาก็เลยดันเอาศพขึ้นอะไรเงี้ยขึ้นเสร็จก็อ่ะสองคนพายไอ้เจ้าบอลอยู่ข้างหน้าไอ้เจ้าโชติอยู่ข้างหลังพายปรากฏว่าก็ไม่ได้มองอะไรพอแล้วพายไปได้ก่อนที่จะถึงสระไอ้ถึงหาดอะไรเงี้ยปรากฏเจ้าโชติดันไปมองเห็นที่มือผู้หญิงใส่แหวน นะเขามองไป
ครับ
แล้วปรากฏว่าไอ้ที่แสงแวบๆที่เขาเห็นในน้ำอะไรที่เห็นเนี่ยไม่รู้แสงมาจากที่นิ้วแหวนนั่นหรือเปล่า
อืม
เพราะปรากฏว่าแหวนวงเนี้ยซึ่งเขามาเฉลยตอนหลังบอกว่าเขามาพูดตอนหลังบอกว่ามันมีเพชรไม่ประมาณกับครึ่งกะรัตอยู่ตรงกลางแล้วหัวกับท้ายเป็นชื่อผู้หญิงกับผู้ชาย
อืมอืม ครับ
แต่แกะเหมือนกับเลเซอร์หรือแกะเป็นภาษาอังกฤษ
เหมือนแหวน
คำว่าเดือน
แหวนหมั้น แหวนแต่งงาน อะไรอย่างงี้นะ อา
เดือน มีคำว่าเดือนข้างหน้าแล้วก็มีเพชรครึ่งกะรัตอยู่ตรงกลางแล้วก็เจสันอยู่ตรงท้าย
อาครับ
ได้ออกไหมสองชื่อใช่ใส่อยู่ไอ้เจนี่พอมองแวบคงเกิดความโลภ
ครับ
ไอ้เจ้านังกระพายข้างหน้าหันหน้าจะเข้าฝั่งไม่ได้หันมามองไอ้นี่ดันไปถอดเอาแหวนเขาออกมาจากนิ้วศพมา
อ้าว ไปทำอย่างงั้น เออ
เขาไปถอด แล้วออกมาเสร็จก็เอาใส่กระเป๋า เพราะนุ่งเกงแบบขาสั้นอ่ะเขาเอาใส่กระเป๋า
ครับ
เขาก็ทำไม่รู้มิชิก็เอาเสื้อยืดที่เขาใส่อยู่คลุมปิดอย่างเงี้ยจนมาถึงฝั่งไอ้เจ้านั่นก็ไม่ได้ดูอะไรก็ มีรถนะมีรถปิกอัพมารับแล้วเจ้าของสมาคมมารับเขาก็เอารถนี้ขึ้นใส่ไปแล้วก็บอกแจ้งไปบอกว่าได้ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือทางนี้เขาก็คงเอาไปฟีดเอา อะไรอ่ะทำ เขาเรียกอะไรอ่ะบันทึกอะไรว่าได้เก็บศพขึ้นมาอะไรเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ปรากฏว่าไอ้ศพอันเนี้ยก็เลยไปอยู่ในไอ้ที่ตู้คอนเทนเนอร์ที่เป็นรักษาความเย็น
ครับ
ปรากฏว่าเสร็จพอเรียบร้อยเขาก็เอาเรือขึ้นก็ลากเรือคือวัดหลวงน้าที่เขาอยู่ไม่ไกลมากเขาก็ลากไปหาดทรายอ่ะแล้วก็เอาไปเก็บไว้ในวัดริมรั้วแล้วก็ไปปรากฏว่าที่เขามาอยู่กับหลวงน้าหลวงน้าเขาไม่ได้ให้อยู่ในวัดหลวงน้าเขาให้ไปอยู่แบบ เหมือนกับ เป็นเขตของวัดแต่มันมีมันไงอ่ะมันเดินเลยไปเป็นเมรุ แล้วก็เดินไปถึงก็เป็นรั้ว พอเป็นรั้วเนี่ย มันก็ หลวงน้าเขาจะทำแบบว่า เหมือน เวลาช่วงซัมเมอร์หรืออะไรที่มีมาบวชเณรฤดูร้อนหรืออะไรเงี้ยส่วนมากเขาจะไม่ให้เณรนอนนะว่าก็จะให้เณรนอนเหมือนทำเป็นรีสอร์ทเหมือนกุฏิ
อืม
นอกใช่ไหมฮะเหมือนเป็นรีสอร์ทเล็กๆแล้วก็ยกพื้นขึ้นประมาณสัก1.20
ครับ
เมตรแล้วก็มีบันไดไงแบงค์มีบันไดแล้วก็มีอยู่กันได้ก็มีเตียงเดี่ยวสองเตียงอยู่ในนั้นอะไรเรียบร้อยมีไฟมีน้ำมีห้องน้ำเขาก็เลยขอมาอาศัยอยู่นี่ข้างนอกก่อนที่ทำงานอันนี้ก็กะว่าถ้าเสร็จงานอันนี้
ครับ
ศพเก็บหมดเมื่อไหร่ก็จะกลับกรุงเทพคงจะมาหางานแต่นี่ก็หาลำไพ่ไปได้วันละ500 2 คนพันมันก็ทำไปก่อนอะไรอย่างนี้
อืม
ปรากฏพอเขาเอาศพนั้นไปแล้วกลับมาเข้าวัดคืนแรกไม่มีอะไรรุ่งขึ้นก็ไปเอาเก็บศพอีกวันที่สองก็ไปอีกพอคืนที่สาม เขานอนคุยกันจนดึกเขาบอกว่าเนี่ยนะเริ่ม มีคนมาช่วยแล้วมีอะไรมาช่วยแล้วแต่มันก็เยอะมากศพตอนนั้นที่สึนามิ
ครับ
เสร็จแล้วปุ๊บ กำลังจะเคิมหลับ ก็คือ ไปปิดไฟ เสร็จก็ใส่กลอนแน่นหนาเสร็จนอนไปได้เขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้เวลาหลับไปอันนี้ ถึงเจ้าบอลเล่าเลยนะก็หลับไปอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าลมมาสู้สู้สู้มึงมันใกล้ๆเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงปีใหม่หน้าหนาวลมมันก็แรงแรงแต่มันไม่ใช่ลักษณะลมฝนเพราะมันเป็นช่วงหน้าหนาวมันคงไม่มีฝน สู้สู้สู้ เสียงเริ่มความสู้เริ่มเบาลงแบงปรากฏว่ามีเสียงเหมือนคนเดินเหยียบใบไม้มาไกลๆอ่ะ
อืม
ศพคนเดินเพราะว่ามันคงดึกมากเพราะความดึกความเงียบเนี่ยพอลมมันซาเนี่ยมันทำให้ได้ยินว่าเสียงคนเดินเหยียบใบไม้เพราะว่าแถวนั้นมันเป็นข้างวัดมันมีใบไม้ไงมันก็ดังสวบ
ครับ
สวบสวบก็ยังโหนี่ใครเดินมาทางนี้มันมาเรื่อยเรื่อยแล้วปกติมันไม่มีมันจะเงียบมากแบบเนี้ยพอเดินเดินมาปุ๊บปรากฏว่าเสียงหยุดหายไปพักหนึ่ง เหมือนกับใกล้มากเหมือนได้ยินชัดอะไรเงี้ยอ้าวทีนี้ไม่อย่างนั้นแล้วเสียงขึ้นบันได
ครับ
ไอ้บันไดที่เตี้ยที่เขานอนกันอยู่อะแต่เขานอนบนเตียงที่เป็นไม้อยู่ข้างบนคนละมุมใช่ไหม
อะฮะ
พอเสร็จปุ๊บ ปรากฏไอ้เจ้าโชติเนี่ยเขานอนฝั่งซ้ายไอ้เจ้าบอลเนี่ยเขานอนฝั่งขวา ปรากฏว่า ขึ้นมาปั๊บ เสียงเดินกรุบกรุบกรุบทีนี้เป็นได้ยินเสียงเป็นไม้ละเหมือนก็มายืนอยู่หน้าประตู แล้วทีนี้ลมมาอีกแรงสู้สู้สู้ปรากฏกรที่เขาใส่อยู่เขาบอกแน่นอนเลยว่าเขาใส่แน่นอนเขาไม่ได้ลืมปรากฏกรเหมือนคนถอดกรน่ะเหมือนคนดึงกรขึ้นเสียงกล็อกสองกล็อกข้างบนข้างล่างแล้วประตูเปิดปั้ง แล้วไฟที่เขาดับแล้วนั่นน่ะดันเปิดเองอัตโนมัติเลยปุ๊บ
อืม
ปรากฏโอ้โหไอ้สองคนฉี่ไอ้ตกใจแทบฉี่ราด
ครับ
อะไรรู้ไหม ผู้ศพที่เอาไปแช่ผู้หญิงคนนั้นน่ะเดินมาแล้วเป็นทางเปียกน้ำมาตัวเปียกหมดเลยมายืนอยู่หน้าประตูไอ้ที่เปิด
ทำไมครับ โอ้ โอ้ครับ
โอ้โหไอ้เจ้าโชตกใจ ดึงผ้าออกไอ้เจ้าบอลคุมโปงและไอ้นี่กลัวผีมากกว่าไอ้นี่กลัวแล้วก็แบบเอาหน้าไปดันอยู่ทางมันจะมีหน้าต่างเป็นแบบดันออกไปได้เงี้ยตัวสั่นอยู่ตรงนั้นเลยเนี่ยไปสู่ที่ชอบที่ชอบอะไรเงี้ยไอ้เจ้าโชติก็แบบยกมือไหว้สู่ที่ชอบที่ชอบอ่ะ
อืม
เนี่ยแล้วก็บอกว่าไอ้เจ้าบอลบอกได้ยินเสียงเลยเขาพูดเลยบอกว่าเอาของกูคืนมา
เออ
พูดเงี้ย
ครับ
เอาของกูคืนมาแต่ไอ้เจ้าบอลก็บอกเราไม่ได้เอาอะไรไปนี่หว่าคือเขาไม่เห็นตอนนี้เจ้าโชติไปถอดแหวนใช่ป่ะ
เออใช่
มึงรู้ไหมของของใครของของผัวกู กูรักมากมึงเอาคืนมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไอ้เจ้าเขาไม่ได้เอาไปอะไรต่ออะไรเงี้ยก็พูดแบบว่าแล้วก็ยกมือไหว้บอกว่าไปที่ชอบที่ชอบเดี๋ยวจะทำบุญให้กูไม่ไปมึงต้องเอาของกูคืนมา พอเสร็จปุ๊บไอ้เจ้าบอล ไม่งั้นอย่างนั้นดิดันหน้าต่างกระโดดหนีออกไปทางหน้าต่างวิ่งเข้าไปในไอ้วัดของหลวงนาเขาว่าวิ่งเข้าไปเลยเหลือไอ้เจ้าโชติคนเดียวปรากฏ
เออ
ประตูอ่ะทางเข้ามันใกล้กับฝั่งซ้ายที่เจ้าโชติอยู่ปรากฏไอ้โชติบอกผมช็อกเลยอยู่ดีๆอ่ะเขาโดดขึ้นมาค่อมหน้าอกผมเหมือนยืนแล้วค่อมอย่างนี้เลยอ่ะ
เออครับ
แล้วท้องเขาก็โต
ครับ
เขาก็นั่งลงไปมึงจะคืนกูไหมเหมือนเขาจะโงกหน้าลงไปอย่างเงี้ยแล้วน้ำมันก็หยดแล้วเหม็นมากไอ้เจ้าโชติบอกโอ้โหผมบอกผมไม่เคยตกใจอะไรอย่างนั้นในชีวิตผมยังเล่าบอกมึงเล่าเป็นหนังผีน่ากลัวอย่างเลยบอกจริงๆพี่มันเห็นเป็นภาพเขาแล้วเขาก็ยืนค่อมผมพอเขาเห็นภาพว่าผมไม่คืนแน่นอนแล้วเขาก้มลงมาแล้วขาเขาที่เขาก้มค่อมผมเนี่ยเขาก็ค่อยนั่งเหมือนจะนั่งยองๆลงแล้วคุณแบงค์เกิดอะไรรู้ไหมช็อกยิ่งกว่าช็อก
เออ คืออะไรครับ
ปรากฏว่าลูกเขาที่อยู่ในท้องไหลพรวดใส่ลงมาที่หน้าเขาเลยหน้าอกเต็มเลยเป็นน้ำเหมือนน้ำค่ำแตกน้ำค่ำน้ำเน่าอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โหไอ้โชดบอกผมก็ไม่รู้สึกอะไรเลยประสาทผมดับวูบไป
โอ้ ครับ
ปรากฏไอ้เจ้าหน้าไปตามหลวงน้ามาในวัดเอะอะใหญ่เลยไปตามเพราะมันเห็นสองคนเลยไงมันก็ไปตาม
เออ
หลวงน้าหลวงน้าผีที่ผมไปเก็บกันนะมันตามมาถึงนี่เลยแต่ทีนี้ไอ้ตัว อะไรอย่าง ตัวไอ้รีสอร์ทเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเสมาวัดนึกออกไหมไม่ได้อยู่ในรั้วมันอยู่ข้างนอกแต่มันเป็นเขตวัดมันไปอยู่ข้างนอกไง อยู่ข้างนอกแบบเลยเมรุออกไปอะไรอย่างเงี้ยหลวงน้าบอกที่ไหนวะมึงเปิดไฟให้สว่างให้หมดเลยเขาก็เรียกลูกศิษย์เขาอีกคนนึงไปชื่ออะไรไอ้แมวไอ้แมวไปไปเอานู่นเอาไอ้นี่มาเขาก็เดินตามกันไปแล้วไอ้บอลก็พาไปปรากฏไปนะน้ำเนิ้มเละเต็มเลยไอ้บอลบอกเต็มเลยแล้วก็
ครับ ครับ
รอยเท้ายังเปียกอยู่เลยเหมือนคนแบบอยู่ในน้ำแล้วเดินย่ำขึ้นมาแล้วไอ้เจ้านี่ก็สลบเขาเลยลากกันทั้งหลวงน้าเขาก็ลากเอาไอ้นี่กับไอ้เด็กลูกศิษย์ที่จะเป็นหนุ่มนั้นลากเอาเข้าไปในวัดแล้วไปล้างตัวแล้วก็ทำน้ำมนต์อาบ
เออ
จนกระทั่งรุ่งขึ้นก็ถามว่ามึงไปเอาอะไรเข้ามาเห็นไอ้บันมันบอกว่าเขามาทวงของมึง เขาก็พูดไปพูดมาพอหลวงน้าคาดเค้นมากๆเขาก็เลยไปเข้าไปในไอ้อันนั้นอ่ะที่เขาพักอยู่อ่ะไปล้วงในเป้ของเขาอ่ะแล้วก็เอามาเขาห่อตอนนั้นเขาห่อกระดาษทิชชู่ละก็คือเป็นแหวนบอกอย่างนี้นี่เล่าก็ถึงมาตามเอาของมึง
เออ เออ
มึงอ่ะไปเอาของเขาแล้วมึงรู้ไหมคนท้องแล้วตายโหงอย่างเงี้ยแม่งโคตรดุเลยบอก
ถูก
มึงเอาไปคืนเขาเลยนะ
ครับ
มึงแล้วผมจะไปคืนที่ไหนผมไม่ยุ่ยไอ้เขาไปแช่อยู่คอนเทนเนอร์ไหนแล้วตอนนี้ไม่รู้ญาติมารับไปหรือยังบอกไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มึงต้องไปติดต่อ แล้วมึงก็อย่าไปบอกสิมึงขโมยมามึงก็บอกสิเจอชายหาด เนี่ยไม่รู้ของใครอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่มันแกะ
อืม
เขาก็อ่านเป็นภาษาอังกฤษไงชื่อเดือนกับเจสัน อันน่ะเขาก็เล่าของมันเสร็จปุ๊บผมก็บอกพอเขากลางวันอ่ะพอช่วงสายหน่อยเขาก็ไปกันสองคนเลยก็เอาไปคืนแล้วเสร็จแล้ว
อืม
ชมไอ้มูลนิธิกับสมาคมนั้นอ่ะเขาก็ช่วยกันดูเขาก็บอกว่า คุณเป็นคนเอาศพมาใช่ไหมคนนี้แม่ผมจำได้ผมว่าผมอุ้มเขามาคิดว่าคงเป็นแหวนเขาหลุดมาละมั้งอะไรอย่างเงี้ย
เออครับ
ใช่ไหมคิดว่าใช่แหละต้องเป็นคนนี้เป็นกระโปรงสีน้ำเงินจุดดอกไม้เล็กๆสีชมพูเนี่ยใช่เป็นผู้หญิง ก็ ผมยาวผิวค้ำๆหน่อยอะไรแล้วก็ มีคันอะไรเงี้ย
อืม
คือหมอเขาก็คงจะดูศพบ้างแล้วเขาคงรู้
ครับ
บอกอ๋อแกรู้หรือเปล่า เนี่ยเมื่อวานนี้เองสามีเขาที่เป็นฝรั่งมา อ้าว เขาบอกอ้าวแล้วเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอตอนที่ตกน้ำหรืออะไรโดนสึนามิอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยหลังเขาเดี้ยงเขาไปรักษาที่ตัวที่กรุงเทพเขาตามหาเมียเขาไม่เจอเขานึกว่าเมียเขาตายหายไปแล้ว
อืม
พอทางเนี้ยเอารูปส่งไปให้ดูที่ทางโรงพยาบาลกรุงเทพเขาเลยมาเขาก็ดามหลังมาอยู่เนี่ยเขาพักโรงแรมเขาคงดีใจอะได้ของคืนอะไรเงี้ยเขามาร้องไห้กับศพเมียเขา อะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดอย่างนี้เลยนะบอกเป็นฝรั่งใช่ชื่อมิสเตอร์เจสัน
ครับ ครับ
แหวนเนี่ยต้องใช่เพราะว่าเป็นชื่อที่แกะอะไรเงี้ยเขาให้เมียเขา
ครับ
ไอ้เจ้านี้ก็เลยบอกว่าเนี่ยผมพอดีคงทำหลุดที่ชายหาดผมก็เลยเอามาคืนให้ แต่มันไม่ได้บอกว่าโดนผีหลอก
อืม
ปรากฏว่าเขาก็เลยเอาไปแล้วก็เลยหลวงน้าเขาก็เลยให้สองคนเนี่ยบวชเลย
ครับ
เพราะว่าเขาก็กลัวว่ามาตามอีกอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาไปคืนให้กับศพเขาแล้วเขาเลยติดต่อสามีให้มารับศพกับแหวนวงนี้ไอ้เจ้านี้ก็บวชที่นั่นประมาณเดือนหนึ่ง
อืม
ที่มาสมัครงานที่มาทำงานที่บริษัทผมเนี่ยผมก็ต้องขึ้นได้เป็นตอตั้งๆได้ประมาณสักนิ้วหนึ่งได้อะ
ครับ
สั้นๆเหมือนรอดอเรียนรอดอเลยอะไรเงี้ย
อ๋อเพิ่งสึกเลย
ใช่ก็สึกมาประมาณเดือนหนึ่งมั้งอะไรอย่างเงี้ยผมมันก็ยังสึกแล้วตอนหลังอ่ะเขาถึงมาเล่าให้ผมฟังตอนผมเขายาวแล้ว
เออ
เขาก็บอกว่านั่นแหละที่เห็นผมสั้นๆคิ้วแบบกุดๆหน่อยก็คือผมเพิ่งสึกมาจากนู่นก็เลยมาบวชได้เดือนผมก็เลยลาหลวงน้าเนี่ยคล้องสายทรงสายสิญจน์ได้สายสิญจน์มาก็เลยมาสมัครงานที่กรุงเทพไม่อยากอยู่ที่นั่นกลัวโดนตามรังควานเงี้ยก็เลยหวัดหวาด แต่หลังจากคืนแล้วก็ไม่มีอะไรอีกนะพอบวชเป็นพระก็คือสองคนก็อยู่ในวัดไงก็ในกุฏิวัดก็ไม่มีอะไรเพราะตอนนั้นตอนที่เขาเป็นปกติเป็นฆราวาสที่มาช่วยงานอ่ะเขาไปนอนอยู่ข้างนอกอยู่ขอบนอกริมรั้ว ที่ของวัดอันนั้นน่ะ
ครับ
ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาไปเอาแหวนอันนี้มาเขาก็เลยมาตาม
ครับ
แล้วบอกเขาเป็นภาพจำไม่ลืมเลยว่าโอ้โหนั่งยืนค่อมแล้วนั่งย่อลงไปอ่ะแล้วน้ำสกปรกมันไหลพรวดออกมาเต็มเลย เขาบอกว่าผมช็อกแล้วก็ดับสติดับไปเลย
เออ ครับ
ก็เลยนั่นน่ะเพื่อนไปตามหลวงน้ามันก็เลยนั่นน่ะหลวงน้าไปคืนนั้นก็ไปอาบน้ำมนต์
เออ
ชำระล้างแล้วก็นั่นแหละพอหลังจากนั้นก็เลยต้องบวช
ครับ
ตอนนั้นแนะนำให้บวชใช่แล้วก็มาหางานทำหนึ่งเทพก็เลยมาเล่าให้ผมฟังอันนี้เป็นเรื่องตั้งแต่ตอนมีสึนามิใหม่ๆก็เลยเอามาเล่าก่อนไปญี่ปุ่นก็เลยเอามาเล่าให้ฟังแล้วก็หลังจากกลับมาดิจะมีเรื่องโบราณโบราณอะไรทีเนี้ยเป็นแนวโบราณให้ฟัง
ครับ อืม ครับ ได้ครับแล้วนอกจาก
อันนี้เอา ครับ
ครับเอาเป็นเรียกน้ำย่อยก่อนเนาะก่อนกลับมาจากญี่ปุ่นนะครับป๋า
ใช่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 
แล้วนอกจากนั้นนะ
อันนั้นเดี๋ยวจะเป็นเรื่องของพ่อผมครับ
ไอ้ลูกพรวดลงมาด้วยนะป๋าอย่าลืมนะ หลังจากที่ขึ้นคร่อม
ใช่มันเหมือนกับน้ำค่ำอะไรไหลพรวดออกมาแล้วเขาก็ดับไปเลยเขาบอกเขาไม่รู้สึกตัวอะไรอีกเลยแต่รู้แต่ว่าเขากลัวมากกลัวจนแบบ
โอ้โฮ
คือหลังจากวันนั้นเขาก็ป่วยเลยนะหลวงน้าเขาต้องเอาไปอยู่ในกุฏินั้นน่ะแล้วก็อาบน้ำมนต์ทุกวันจนแบบ คือแบบมันเป็นภาพที่ก็จำได้เลยว่าบันไดก็เปียก คือขึ้นไปบนเขาเรียกอะไรบนนั่นน่ะบนที่พักเขาก็เปียกเป็นรอยเท้าขึ้นมาใช่แล้วก็เสียงเหยียบใบไม้ดังเก็บเก็บตามมา
อืม ครับ ครับ
ก็รู้แล้วก็จำแม่นเพราะว่ามันเป็นชุดกระโปรงสีน้ำเงินคลุมท้องแล้วก็เป็นดอกไม้จุดเล็กๆๆๆสีชมพูเขาก็พูดตรงกันทั้งสองคนแล้วก็สองคนก็เป็นคนไปเอา
เออ ครับครับ
แต่ไอ้เจ้าบอลเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องเพราะมันพายเรือมันหันหน้าไปทางข้างหน้าถูกไหมฮะหันไปชายหาดและเจ้าเนี่ยเขานั่งเขาพายข้างหลังเขาก็เห็นเขาก็ไปดึงแหวนดันดึงออกไง
ครับ
ไปเอามาแล้วก็ใส่ในกระเป๋า ก็คงคิดว่าคงไปขายจะเอาตังค์หรืออะไรนี้เราก็ไม่รู้เขาไง แต่ปรากฏว่านั่นอ่ะพอคืนที่สามเจ้าของเขามาเลย
เออ
เจ้าของเขามาตามมันก็บอกเจ้าของตามเลยพี่แล้ว ปรากฏว่าถามจาก แพทย์ที่ชันสูตรเขาบอกท้อง7 เดือนกว่า
อืม
ที่สามีเขามาตามว่าภรรยาเขาว่าท้อง7 เดือนกว่าฝากท้องไว้ที่โรงพยาบาลที่นู่นน่ะแถวภูเก็ตเนี่ยแล้วก็บอกชื่อ
ครับ
ชื่อดวงเดือนว่าอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เลยเนี่ยเป็นเรื่องที่เขามาเล่าให้ฟังแล้วก็จำได้ไม่ลืมหน้าตาศพเป็นยังไงเขาบอกก็จำได้แล้วก็เข็ดเลยแล้วเขาบอกว่าโหแบบคือทันใจเลย3 วันมาตามเราก็ยังบอกเราบอกโหคนท้องมันก็แรงอยู่แล้วเนาะก็ยังจะมาโดนสึนามิตายแกลองคิดดู
ครับ
แกไปเอาของเขาเนี่ยก็มาตามแน่นอนเพราะคงเป็นของสามีที่ให้เขาอ่ะ ก็คงให้กันด้วยความรักอะไรเงี้ยเนาะแต่สามีเป็นฝรั่ง
ครับ ครับครับ
ครับ
ได้แล้วเห็นบอกว่าเมื่อสักครู่นี้ป๋าบอกว่าเดี๋ยวเรื่องหน้านี้จะเป็นเรื่องราวของคุณพ่อ
ใช่ของคุณพ่อแล้วก็จะเกี่ยวกับพม่าด้วย
ครับ อืม
เดี๋ยวจะตั้งชื่อให้คล้องๆกันหน่อย สไตล์ผมก็ชื่อจะหรูหราหน่อย
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
ทนฟังคนแก่เล่านะ
โอ๊ยได้ครับไม่ต้องทนฟังมี FC รอฟังป๋าเพียบเลยนะครับยังไงก็
เหรอโอ้ย
ขอให้ป๋าเดินทางปลัอดภัย
ย งมีคนจำได้นะ
มีคนจำได้มี FC รอฟังป๋าเสมอสำหรับคืนเผาผี
ใช่ใช่เพราะเมื่อก่อนเคยเล่าช่องอื่นแต่ว่าพอดีแบบไม่ค่อยสะดวกเล่าที่นู่นก็เลย
<chuckles>
ลองดูว่า
ได้ครับ
ยังชอบเรื่องเก่าๆถ้าใครชอบเรื่องโบราณเรื่องอะไรอย่างที่คุณทำอะไรนะเมื่อก่อนนี้สุดเกล้าหรืออะไรของคุณอ่ะ
ได้ อา ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ก็ทำรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่โอเคเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติตำนานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า นั่นแหละเที่ยวได้มัน โอ้ นั่นแหละของผมมีเยอะเลยถ้าสไตล์ที่คุณทำอ่ะ
ได้เลย ได้เลยครับ
ครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าพรุ่งนี้มันเป็นเรื่องอาถรรพ์ของสิ่งหนึ่งที่คนไทยไปเอามา
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผีความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกันให้มันตายไปตามฉัน